โอเค
ลองเล่นดูดิไม่เคยเล่น อยากเป็นคาวบอย
คาวบอยอะไรหลังโขดหินบ่
แน่นอน
เขามองเขามองให้อยู่หลังโขดหิน
เดี๋ยวโดนกูไปหลังโขดหินกูหน่อยดิ
ใครมันหล่อยวะเหี้ยคำว่าใครวะ
เฮ้ยใครมันใครมันแหกใครมันแหก
โอ้ยโอ้ย
เหี้ยกูได้คิวหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยแล้ว แล้วแล้ว
ลิงสับสนลิงสับสน
ลิงสับสนลิงสับสนอ่ะ
มันมั่ว
เก๋
บินหนี
ไอ้
กดที่ขวารัวๆก็ได้กดที่ขวารัวๆก็ได้ ไอ้ปัดปัด
ไอ้เหี้ยลิงคนที่สอง
ไอ้เหี้ย
ลิงคนที่สองลิงคนที่สองไอ้เหี้ยลิงคนที่สอง
ไปวะริปเปอร์เข้ามา
อะไรไม่อยากดูอะไร เดี๋ยวนะถ้ากูเล่นถ้ากูเล่นตัวนี้จะเป็นไงวะ
ผมดีพี่โอเคครับ
โอเคครับ
เหี้ย สองลิงคนที่สอง ไอ้เหี้ยถอยเดินกูแล้วกูได้ของกูแล้วกูได้ของกูแล้วไอ้เหี้ย
มันเจอด้านหลัง
หาย
ปัดปัดปัด
ครับสวัสดีครับครับ
ปัดปัด
ไอ้เหี้ย
มอใครวะ
โดน
คือมวยราใครวะเนี่ย
มวยมวย
นี่คือมวยราใคร
ไอ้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 มัชชันนั่นอะไรอ่ะไอ้มัชชันนั่นอะไร
เฮ้ยอะไร
ทำไมเราไม่ตายวะ
ของโคตรโกงเลยเหี้ย
ปีศาจน้ำแข็งปีศาจน้ำแข็ง
ทำไมทำไมฝั่งคนนั้นไม่ตายสักทีวะ
เหี้ย คิวต้นตีนไอ้เหี้ยปอดนะ
กันโซ่
เฮ้ยมึงไปรับซื้อยาจากใครวะ
เราซื้อยาใครวะ
เฮ้ยเอาเอาไอ้เคียดูดยาดิไอ้เคียนี่แม่งอะ เอาไอ้เคียนี่แม่งดิไอ้เคียดูดยาไอ้เคียนี่จะเกินละ
ดูยาไหนวะ
ไอ้เคียดูดยาอ้วนๆเดี๋ยวสารดีเออไอ้เคียแม่ง เกินไปแล้วมึงมึงแค่จะสูบสูบเยอะไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงสูบด้วยเหี้ยใครเป็นพัดกู
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดู ชนะ
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นเลขสองก่อน
ทันไหม ทัน
อย่าเอ้ยใครแอบมาวะ โอ้ยไอ้แล้วไอ้แล้ว ไอ้แล้วตัวชื่อดีแล้วไอ้เอาตัวนี้ได้ไหมไม่เอาเวลาแล้วอ่ะคือมัน
ของมอย
เนื้อไม่ละเนื้อไม่
เป็นอย่างนี้เว้ย
นี่ไงข้อดีมอยอะ
ลูกบอลอย่างเงี้ยเออแล้วแบบจะโดนยิงตายก็จะวาร์ปหนีอ่ะแล้วก็ไปใช้ลูกบอลฮิวอ่ะไอ้เหี้ย
โอเคบัฟบัฟไอเนื้อไมลาก็ได้เนื้อไมลาก็ได้ไอ
บัฟ บัฟพันโต
งั้นงั้นลดไอ damage บอลมอยเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์บอลแล้วกัน
บัฟพันโต please
เอาขึ้นมาก่อน